ยินดีต้อนรับสู่ V8 Super Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดรถ SUV ที่ทุกคนรอคอยกับ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 รถยนต์ที่รวมพลังความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว Fortuner รุ่นใหม่นี้ไม่ได้แค่ดูแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังรู้สึกได้ถึงพลังและความมั่นใจในทุกการขับเคลื่อน ตั้งแต่กระจังหน้าใหม่ที่ดูดุดัน ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดไปจนถึงเส้นสายรอบตัวรถที่แสดงถึงความสง่างามและความทรงพลังอย่างแท้จริงโตโยต้าได้พัฒนา Fortuner ให้เหนือกว่าเดิมทั้งภายนอกและภายใน เพื่อให้เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใต้ฝากระโปรงของ Fortuner 2026 คือหัวใจสำคัญแห่งพลังขับเคลื่อน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังแรงบิดมากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นและยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะราบรื่นแต่ตอบสนองทันใจโตโยต้าได้ปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือเส้นทางภูเขาที่ขรุขระ Fortuner ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจทุกช่วงทาง ระบบควบคุมการขับเคลื่อน 4 ล้อที่ชาญฉลาดพร้อมโหมดออฟโรดและล็อกดิฟเฟอเรนเชียลทำให้ Fortuner รุ่นนี้พร้อมฝ่าทุกอุปสรรคไปกับคุณ แดชบอร์ด เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราที่เหนือระดับ ห้องโดยสารใหม่ของ Fortuner 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขวางเงียบและใช้วัสดุระดับพรีเมียมทุกจุด หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพิ่มความล้ำสมัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เบาะนั่งระบายอากาศและไฟ ambient light ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกพิเศษกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยหยุดพัฒนา Fortuner 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรง ระบบเบรกพัฒนาใหม่ให้ตอบสนองไวและปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้กระทั่งไฟหน้าแบบอัจฉริยะยังสามารถปรับแสงได้ตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ บนท้องถนน Fortuner รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับคนขับมากกว่าเดิมพวงมาลัยถูกปรับให้แม่นยำขึ้นระบบเกียร์เปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง การเร่งความเร็วให้ความรู้สึกทรงพลังแต่คุมได้ง่าย มันไม่ใช่แค่รถที่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่คือประสบการณ์การขับขี่ที่ทำให้คุณอยากอยู่หลังพวงมาลัยตลอดเวลา นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ยั่งยืน โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner ปี 2026 ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมั่นใจและวิวัฒนาการแห่งเทคโนโลยีมันยังคงรักษาความทนทานที่แฟนๆ Fortuner ชื่นชอบไว้ครบแต่เพิ่มความหรูหราและความล้ำสมัยเข้าไปในทุกมิติ หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่พร้อมไปกับคุณทุกที่ Fortuner รุ่นใหม่นี้คือคำตอบขององค์การผจญภัยยุคใหม่อย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่มันคือการปฏิวัติแห่งพลังบนท้องถนน